สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Bitcoin หน่อยนะ เหรียญหน่อยเพราะว่า เนื่องจากว่าแอดมินอะ ซื้อเหรียญ GALA เนี่ย สองล้านกว่าเหรียญแล้วนะ เดี๋ยว วันนี้คือวันเสาร์นะ วันเสาร์ช่วงเย็นๆน่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องโอนเนี่ยพรุ่งนี้จะต้องเริ่มโอนแล้ว ซื้ออาจจะซื้อคืนคืนนี้ครั้งหนึ่งอ่ะก็ประมาณสองล้านประมาณสองล้านหกกว่าๆนะแล้วก็โอนไป GALA โอนไป GALA พอโอนเสร็จก็ ก็ต้องโอนจาก GALA เข้าไป GALA Chain อีกทีหนึ่ง GALA อี ที เอช อ่ะเป็น อี ที เอช Chain อ่ะเป็น อี อาร์ ซี ยี่สิบอ่ะ โอนไปเป็น GALA Chain เพื่อที่จะ ฝากเหรียญได้และได้และได้ขุดเหรียญได้ <coughs> ขั้นตอนมันก็ประมาณนี้นะคืนนี้จะต้องรีบโอนแล้วเพราะว่า พรุ่งนี้มันเริ่มแล้วไงมันเริ่มมันเริ่มพรุ่งนี้แล้วไง <coughs> ต้องรีบโอนคืนนี้แหละต้องจัดการให้เสร็จอะ ก็จะมีการมันก็เลยทำให้ยอดมันปุดๆหน่อยนะเพราะตอนนี้โอนมาเป็นโอนกาล่ามาประมาณ เท่าไหร่จะไม่ได้แล้วล้าน อ่ายังเหลืออีกเห็นไหมเดี๋ยวคืนนี้ต้องซื้อเอาหกหกร้อยหกหกพันสิบหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญอะซื้อกาล่าเพิ่มอีก เออ ก็เหรียญเหรียญเหรียญกาล่าตอนนี้มันก็ถือว่า ราคาราคากำลังลงนะ <coughs> เหรียญราคากำลังลงไอ้มันก็เลยซื้อได้ได้ได้เหรียญเยอะขึ้นอะไรเงี้ยก็ดี <coughs> มันลงตรงช่วงนี้ดีเพราะว่าแอดมินต้องการซื้อเพิ่มไง แต่ขณะเดียวกัน <coughs> แอดมินก็ไป short อย่าไป short future ล้านเหรียญไง ก็กลายเป็นพอร์ต future สมดุลเลยนะเหรียญขึ้นเหรียญลงมันก็แสนกว่า แสนเจ็ดอะ ไม่ลดเลย <coughs> แล้วก็ short future มีข้อดีอย่างหนึ่งนะ ก็คือมันจะได้ดอกเบี้ย คือเหมือนจะ short อาจจะได้ดอกเบี้ยแต่นี้เดี๋ยวพูดไว้ทีหลังแล้วกันทำให้ ทำให้เรามาดูเงินใน wallet ตรงเนี้ยมันจะขึ้นมาจากล้านหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งแสนไม่ไม่ใช่ <coughs> เนี่ย เงินตรง wallet balance เนี่ยมันจะขึ้น แต่ก็ขึ้นไม่ได้เยอะหรอกขึ้นหลักพันน่ะหลักร้อยหลักพันน่ะ ก็ถือว่าดีแล้วนะสำหรับเหรียญตอนเนี้ยก็คือต้องมาลุ้นกัน เหมือนตอนเนี้ย พอซื้อเสร็จแล้วต้องมาลุ้นให้เหรียญเหรียญกาล่าขึ้นน่ะ สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าเราแอดมินซื้อเข้าไปขนาดเนี้ย ซื้อเหรียญเท่ากับการซื้อเหรียญกาล่า ไปสี่ล้านเหรียญนะ โอ้ย จบภารกิจต้องซื้อได้สี่ล้านเหรียญนะ อันนี้ยังไม่ถึง แต่อีกอีก ใช้เวลาอีกประมาณสี่วันอ่ะสี่ห้าวันอ่ะ ก็จะได้ครบสี่ล้านเหรียญแล้วก็เอาเนี่ยสำคัญถ้าเหรียญ GALA ขึ้นแอดมินก็ได้กำไรเพราะว่าแอดมิน short future แค่สองล้านเหรียญดังนั้น ส่วนต่างเนี่ยมันคือสองล้านเหรียญไงเหมือนการซื้อ GALA สองล้านเหรียญน่ะต้องลุ้นให้มันขึ้นถึงจะได้กำไร นะ นี่คือการนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของแอดมินนะ เพราะว่าเหรียญที่ผ่านมามัน ไม่ดีมาตลอดเลย แล้วครั้งนี้ก็คือมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ว่าเราต้องเพิ่มเงินเข้าไปสองล้านบาทอะ เออต้องจำใจเพิ่มเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตอนตอนแรกตั้งใจว่ามันจะไม่เพิ่มนะแต่สุดท้ายก็ต้องเพิ่มเพราะว่า ไฟบังคับอะ ก็ก็สุดแล้วจริงๆแล้วก็แอดมินก็ไม่ได้ว่าจะมีเงินเยอะนะมันก็ ทีเฟกก็ไม่ได้ว่ากำไรนะช่วงเนี้ยทีเฟกก็ลง ก็ต้องสู้กันหน่อยสักตั้งอ่ะแต่ว่าแอดมิน ยังมี option เพิ่มอีกหลายๆ option มีการหมุนหมุนเงินดูแล้วอ่ะ <coughs> อาจจะยากหน่อย <coughs> แต่ถ้าเวลาผ่านไปเรื่อยๆอ่ะแล้วเหรียญมันไม่ได้ลงอ่ะเหรียญมันขึ้นอ่ะ แอดมินก็มี option เยอะนะสามารถขาย GALA แล้วมาเป็นเงินสดก็ยังได้อยู่ <coughs> โอ้ย ก็ อันนี้บอกให้ฟังนะ <coughs> โอ้ยวันนี้ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ <coughs> นี่เห็นไหม โอนมาตลอดเลยเห็นไหม เนี่ย เนี่ยโอนโอนเหรียญมาตลอดเห็นไหมระหว่างทางเนี่ยโอนมาตลอดหกพันกว่าเหรียญน่ะหกพันเท่ากับสองแสนนะประมาณน่ะเนี่ยโอนมาตลอดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดล้านสี่นะ <coughs> ล้านสี่แล้วเงินอยู่ในนี้ล้านสี่เพิ่มเข้าไปล้านสี่นะ เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันวันนี้มันคงไม่ได้อะไรมากเพราะแอดมินก็ พูดเจ็บคอก็ไม่รู้ทำไง เออ ก็เดี๋ยวมาดูแล้วกัน ว่าจะยังไงต่อเพราะว่าเพราะว่าจากนี้ไปก็เป็นจุดสำคัญนะเพราะว่าแอดมินแอดมินแอดมินซื้อเหรียญราคา GALA ตรงแถว ช่วงเนี้ยเวลาเนี้ยเดี๋ยวซื้ออีกสักสี่ห้าวันแล้วเดี๋ยวมาบอก